สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มาดูความน่ารักเมื่อลิซ่าเห็นดาราดังคนนี้มาชมคอนเสิร์ต สิ้นสุดลงไปแล้วสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK WORLD TOUR BORN PINK BANGKOK ที่สนามศุภชลาศัยในกรุงเทพมหานคร ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงหลายคนประกาศตัวเป็นบลิงค์ตบเท้าเข้าชมคอนเสิร์ตจำนวนมาก เช่นเดียวกับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ก็ได้ไปชมคอนเสิร์ตด้วยเช่นกัน ล่าสุดพบว่ารัศมีแขโพสต์คลิปนาทีที่ลิซ่าหรือลลิสามโนบาลขณะทักทายแฟนๆอยู่บนเวที ก็ไปเจอกับรัศมีแข ซึ่งรัศมีแขโพสต์นาทีน่าประทับใจนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าเจอกันเรียบร้อย #BLACKPINK #วิถีคิงคองท่ามกลางคนดังและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นทั้งบอกว่าหนูเขย่งแทบตายแพ้พี่แขจริงๆค่ะขอกินแคลเซียมเพิ่มก่อนทันมะอะอีกท่านบอกว่าเงือน่ารักมากอีกท่านบอกว่าปังมากอีกท่านบอกว่าน้องกระโดดเลยน่ารักเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ